อยากได้เซิร์ฟสเก็ตครับพ่อ
มันจะดีกว่ามากเลย มันสนุกมากเลย
อุ้ยพี่โต้ดีกว่าจริงๆด้วยอะ น้องหอมหายไปไหนอะพี่โต้
ไม่รู้ครับแม่
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
ปื๊ด อ้าวคนรอนั่งหลับแล้วเนี่ยต้นน้ำลองไหม
น้ำมาลอง
ให้ต้นน้ำลองสิ
หนูไม่เอาไม่ได้เอาน้ำลอง
ต้นน้ำลองสิ นี่แหละเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น เออ ปืน แม่ว่าไม่ได้เป็นที่ต้นน้ำเล่นไม่เป็นละ แม่ว่าเป็นที่สเก็ตบอร์ดไม่ค่อยดีแน่ๆเลยต้นน้ำ
อยากได้เซิร์ฟสเก็ตครับพ่อ
สเก็ตแล้วอันนี้ไงล่ะลูก
นี่มันสเก็ตบอร์ด
เหรอแล้วมันเป็นยังไงลูก
นี่มันสเก็ตบอร์ดพ่อเขาก็เล่นเซิร์ฟสเก็ตกันทั้งนั้นตอนเนี้ย
มันก็ยังใช้ได้เหรอลูก
อยากได้เซิร์ฟสเก็ตไหมครับ อยากได้เซิร์ฟสเก็ตไหมคะ
ได้ใหม่ไหมหอมอยากได้ใหม่เหรอ
ค่ะ
เอ๊แต่ว่าตอนนี้ตังค์อ่ะไม่พอซื้อสิ
นี่ทำยังไงอะ
เอาขวดนู่นไงเก็บขวด
อ๋อ
อ๋อ
เก็บขยะ
พ่อนึกออกแล้วน้ำเคยเก็บขวดไว้ใช่ไหมเวลาเรากินน้ำแล้วเก็บขวดใส่ก็เก็บไว้ ใช่ปะที่พ่อให้โต้เก็บที่พ่อให้หอมเก็บใช่ไหม
ใช่ไหมคะเราแยกขยะไว้ใช่ไหมคะ
ลอง หอมมีกี่ถุงไปดูมาสิ
1 2 3
พี่โต้มีกี่ถุง
5 6
น้ำมีกี่ถุง
เดี๋ยวเรา
8 มี
เอาขวดไปขายกันใช่ไหม
4
เดี๋ยวเรารวบรวมของมาเลยกาปะ
4 ถุงมี10ถุง
เดี๋ยวไปดูสิ
ค่อย
ตรงนี้ใช่ไหมที่เราเก็บไว้
พี่มี 5 ถุง พี่มี5คนเดียวหนูมี1หนูมี 2
มีหลายถุงเลย
หนูมีพี่คนเดียวหนูมี2
ของใคร
อันนี้มันมีเยอะ
คือเราต้องรวมกันแล้วลูก
เอาเราต้องมารวมมาลูก
ถ้าเราไม่รวมกัน
เราคงจะซื้อได้อันเนี่ยมั้งเนี่ย
ก็จะซื้อไม่ได้นะ
อันหนึ่งเหรอ อันหนึ่งเหรอ
เอามา
นี่ต้นน้ำอยู่ในนี้อีกต้นน้ำครับหันมาหันมา
ช่วยกันผูกถุง
หันมานี่ในถังนี่
แต่น้ำ ในถังอีก
โอ้
โอ้
โหเยอะนะเนี่ยอยากรู้ไหมว่าจะได้เงินกี่บาท
หอมอยากรู้ไหมอยากได้กี่บาท
อยากได้เงินไหมคะ
ป่ะช่วยยกที่ยกมายกมา
ไปเลย
เยอะแล้วเนี่ย
นี่เยอะเลยเนี่ยพี่โต้ ไหลเข้าไปดูไหลเข้าไปอีก โอ้โห
เราจะนั่งไงอ่ะ
นั่งยังไงนะมันต้องนั่งไปกับขวดไง โอ้ยน้องหอมชอบใหญ่เลย
โอ้เราจะนั่งไงเนี่ยต้องไปหมดแล้วเนี่ย
เต็มไปหมดเลยเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ขึ้นรถเลยนะคะเอาขวดขึ้นแล้ว
ไปขึ้นรถกันไปเอาของไปขายกัน
ไปเลย ไปขายอะไรกันเนี่ย
ขายอะไรกันคะ
ไปขายอะไรคะ
ขายขวด
ไปขายขวดขยะ เอาไป สนุกใหญ่เลย
ไม่ใช่นะเขาไม่แหะเขาไม่มี
เอา น้องหอมหายไปไหนอะพี่โต้
ไม่รู้ครับแม่ นี่หรือเปล่า
น้องหอมหายไปไหนอ้าวนี่เอง น้องหอมอยู่ในขวดน้ำนี่เอง ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเคลื่อนย้ายขับรถออกมาจากบ้านนะคะ เพื่อจะไปขายขวดน้ำกันเลยค่ะ ขายขยะที่เราแยกไว้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เต็มมากเลยค่ะ บอกเลยว่าเต็มมาก พี่โต้คิดว่าจะได้กี่บาทลูก
โอ๊ย 2,000
พี่โต้คิดว่าจะได้ 2,000
2-3,000 นั่นแหละ
ต้นน้ำคิดว่าได้กี่บาทลูก
เพราะมันเยอะ 2,000 2-3,000 หมด
ไปขายของเก่ากันเลยที่ร้านเขาเลย
เอ็ม
ทั้งหมดเนี่ยจะได้กี่บาท แล้วก็เอาเงินนะคะ รวบรวมมาเพื่อซื้อเซิร์ฟสเก็ตนะคะ เอาพี่โต้ลงได้ไหมเนี่ย ไปลงไปถามเขานะครับ
เอาคนมาขายครับ
ครับเชิญเลยครับ
ไปเอาของลงเลย โอ้ไหลลงมาเต็มเลย จะได้ตังค์แล้ว
จะได้2,000ไหม
จะได้กี่บาทนะที่พี่โต้บอก
เราจะรู้กันมานะมาช่วยกันลุ้นมาได้กี่โล
มาชั่งเลยครับ ชั่งเลย9 โลกิโลละ
กิโลละ7
ได้เท่าไหร่ลูก
7 บาท
บาท
63 บาท
ได้แล้ว
เย้ 63 บาทเลย
ค่าขนม ความขยันของ
มาแล้วได้ตังค์แล้วค่ะ
เด็กๆได้แล้วนี่ 7 9 63
63 บาท เมื่อกี้เราไปขายขวดมาได้เงินมาทั้งหมด เราไปขายมาได้63 บาท แล้วทีนี้ เราจะไปซื้อเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหม เดี๋ยวเราไปที่ร้านก่อนนะว่าเขาจะ ขายกี่บาทเนาะ คุณลุงขายกี่บาทเนี่ย คุณลุงไอรอนแมนนะคะเขาขายเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะ
200 200 หรือเปล่า
จะขายในราคา
ในราคา
3
อุ้ย300เราไม่มีตังค์หรอก
300
300ไม่พอแน่เลยพี่โต
ถูกมากเลยนะครับปกติลุงขาย 3,000 ตอนนี้ลุงขาย300
เรามีแค่200
โอ้โหลุงลดมาตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย
เนี่ยไปขายขยะมาได้63 บาทกับเดี๋ยวแม่จะเติมให้ครบ 200
เหรอ หนูไปขายขยะมาเหรอเพื่อมาซื้อเซิร์ฟสเก็ตของลุงเหรอครับ
พี่ออโต้ถ้าเขาขาย200เราถึงจะซื้อได้ลูก เขาจะลดราคาให้เราหรือเปล่าเพราะเราเป็นเด็กดี
แล้วหนูเอาขยะอะไรไปขายกันครับ
ขวด
เอาขวดน้ำไปขาย
เก็บขวดไปขายกัน เอางั้นลุงขายให้200แล้วกัน
เฮ้ย 200 บาท
เคไหม เคไหมมีตังค์พอไหม
พ่อ
อยากเล่นแล้วใช่ไหม
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
โอ้อยากเล่นกันใหญ่เลย
เล่นกันไหมครับ
ไม่เคยครับเล่นแต่สเก็ต เล่นแต่สเก็ตบอร์ดอะคุณลุง
บอร์ดเหรอ อันนี้มันจะดีกว่ามากเลยมันสนุกมากเลย
อยากเล่น
อุ้ยพี่โต้ดีกว่าจริงๆด้วยอะ
ไหนอ่ะ หนูอยากเล่นนะโอ้ย
นี่ ให้ลุงโชว์ให้ดูก่อนแล้ว
ดูล้อสิ นี่เราเล่นตรงนี้โอ้โหลื่นปืนลื่นปืน อยากเล่นที่กว้างๆแล้วใช่ไหมลูก
นะดูนะดูนะ ทำเบาๆอ่ะทำเบาๆไปไกลแบบนี้
เอาทำเบาๆลองดูนะว่าจะลื่นขนาดไหน เป็นไงล่ะ ไหลมากเลย
มันวิบากเลย
ร้านคุณลุงนี่ขายของคุณภาพมากเลยเนาะ
ใช่
ราคาก็ถูกด้วยเฮ้ยต้นน้ำก็ไปได้ด้วย
อันนั้นของด้านนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าพี่โต้ เรากลับบ้านเราดีกว่าไปบอกคุณลุงว่าขอบคุณมากนะครับ คุณลุงเดี๋ยวเราพวกเรากลับบ้านก่อนนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปหาพ่อดีกว่าให้พ่อพาไปเล่นที่สนามบาสเนาะ
ดีนะลูกหนูโชคดีไปฝึกเล่นกันให้เก่งเลยนะ โอ้โหมาแล้วก็จะก่อนเลย ไม่เห็นหน้าเลย
ไปซื้อเซิร์ฟสเก็ตครับ
เอ้าไปซื้อเซิร์ฟเก็ตมาเหรอ
200
เอาตังค์ที่ไหนไปซื้อที่ขายขวดนั่นเหรอครับ
200แบบนี้
200ทำไมถูกจังเลย
200แต่ดีมาก
เพราะว่าเราแยกขยะเราก็เลยได้ของใช่ไหม
ต้องไปเล่นที่สนามบาส
เดี๋ยวเราไปเล่นที่สนามบาส ไปชวนพ่อไปเร็ว
ใช่
ไปสนามบาสกันดีกว่าพ่อ
ไปกัน
ไปกันเ
ไป
เล
ลยตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบาสกันแล้วนะคะ
ย
แล้วก็จะทดลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยค่ะพี่โต้ลองก่อนเลย แล้วก็สลับกับน้องนะ ต้องผลัดกันเล่น เพราะว่าเรามีอันเดียว
200
โอ้ จุกู ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ นี่เป็นไงล่ะ
มันไปเองไง เฮ้ยมันไหลเองอะ
ครั้งแรกของ การเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะ รู้สึกว่าจะมันกว่าสเก็ตบอร์ดเยอะมาก
มันกว่าสเก็ตบอร์ด ออกกี้อย่างเงี้ย
นี่ มันไหลอ่ะสุดยอดเลยไหลซะไกลเลย
เฮ้ยไหลเองไม่ต้องทำอย่างนี้ได้อะ
โอ้โห ไหลไปไกลเลยเนี่ย ต้นน้ำ
ที่จะไปสุดขอบโลก เอาล่ะนะ
ไปเลยสุดขอบโลกเลย โยกไว้โยกไว้ โยกไว้โยกไว้ น้องเอาสเก็ต ไปด้วยนะคะ จะไปแข่งกับพี่โต้ อุ๊ยน้องหอมไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวเหรอคะอุ๊ยเก่งจังเลยสนุกไหมเนี่ย ไปเองได้ไงเนี่ย โอ้พี่โต้ไปอีกแล้วพี่โต้
โคตรเท่นะ
โค้งหน่อยโค้งพี่โต้โค้ง ตรงได้แล้วทีนี้โค้งแล้วอุ้ยอุ้ยเหมือนจะโค้งได้แล้ว อุ้ยเหมือนจะโค้งได้พี่โต้ โค้งโค้งเลยโค้งมาแล้วมาเลย ชนแม่ล่ะ เซิร์ฟสเก็ตแข่งกับสเก็ตบอร์ด ไปแล้วพี่น้ำ กับน้องหอมอุ้ยน้องหอมเขาก็ขึ้นได้เลยนะ
ขึ้นได้น้องหอมเขาชอบเล่นอันนี้ เขาไม่เล่นเซิร์ฟเซิร์ฟมันไปไกลมันลื่นน้องหอม
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันที่สนามบาสนะคะ
ใช่ครับ
ไปกันก็มืดเลยนะคะวันนี้แล้วก็เป็นไงสนุกไหมลูกลองบอกความรู้สึกหน่อย
สนุกครับ
สนุกไหมคะหอมสนุกไหม
สนุก
สนุกมากเลย
พี่ต้นน้ำสนุกไหมครับ
แต่หนูเลือก
สนุกเหรอครับน้องหอมสนุกไหมคะวันนี้ น้องหอมไปเล่นอะไรมาลูก
เก็ตบอร์ดมันไม่เจ็บ
น้องหอมไปเล่นสเก็ตบอร์ดมา น้องหอมเล่นอันเก่าใช่ไหมลูก
น้องหอมไม่เล่นอันใหม่
ลองเทียบล้อสิล้อต่างกันเลยนะ
ไหนลองหงาย
ต่างกัน
เอาไง
นี่นะคะเราจะดูความแตกต่างระหว่างสเก็ตบอร์ดกับเซิร์ฟสเก็ตนะคะ
เขาโยกเลยนะ
เฮ้ยเซิร์ฟสเก็ตเล็ก
อันนี้จะเป็นเซิร์ฟ
เซิร์ฟจะไม่โยกเลยนะเนี่ยสเก็ตบอร์ดล้อจะโยก
สเก็ตบอร์ด
จะบอกอะไร
ล้อก็โยกอย่างนี้ตอนที่พี่ออโต้เขาเล่นครั้งแรกเขาก็เลยเล่นยากมาก แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะแบบไม่โยกไปโยกมา
พอมาเล่นเซิร์ฟ
อ๋อเขาโยกเฉพาะข้างหน้า
ไง โยกตรงนี้ตรงด้านหน้า
พอมาเล่นเซิร์ฟแล้วมันง่ายมากเลยง่ายกว่า
อันนี้โยกข้าง หน้าอันนี้ข้างหลังไม่โยก
เล่นง่ายมากเลยเนาะ
สเก็ต
แล้วก็ไหลแบบ
ปื๊ดเลย
ง่ายมากกับปื๊ดเลย
ดูนะ
แล้วก็มีลวดลายที่สวยกว่าด้วยอ่ะ
แต่หอมชอบใช่ไหมคะ
น้องหอมชอบอันไหนคะ
โอ้
หนูชอบนี้
อ๋อหอมชอบสเก็ตบอร์ด
หนูชอบแบบนั้นอะไรเป็น
โอเควันนี้พวกเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะ
เอาลาก่อนค่ะ
แล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่ง
กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดความสนุกของพวกเรานะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย